ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มยุรี ศุภวิบูลย์ครับท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการ คณะพลศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
กราบเรียนเชิญค่ะ
เนื่องด้วยภาควิชาสันทนาการ คณะพลศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา จึงจัดอบรมการใช้กิจกรรมนันทนาการ ในการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้
การดำเนินงานโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการฝึกอบรมพัฒนาการเรียนการสอนด้วยกิจกรรมนันทนาการ ในการที่จะพัฒนาครูในโรงเรียนให้สามารถดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ต่างคนต่างรู้กันดีว่าเราพี่น้องกัน ช่วยกันทำเราไม่เว้นว่างงานทุกอย่างงานทุกอย่างจะเสร็จได้ง่ายได้
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มยุรี ศุภวิบูลย์ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เดาเอาว่าน่าจะได้จากความคิดที่ว่าน่าจะได้ประสบการณ์หรือการปฏิบัติที่ทำยังไงถึงจะได้ทำเป็นนะคะ แต่ทีนี้ในความเป็นจริงเนี่ยเราก็ปรึกษากันว่ามันควรจะต้องให้ความรู้เชิงทฤษฎีนิดหน่อยว่านันทนาการเนี่ยมันไม่ใช่กิจกรรมที่อยู่ๆเรานึกจะทำก็ทำนะคะ ทีนี้เชิญอาจารย์เข้ามาหรือเชิญนิสิตเข้ามาเนี่ยนะคะ เราก็มีความคิดว่าคงต้องโปรยทฤษฎีไปบ้าง เพื่อเวลาที่อาจารย์ไปประกอบกิจกรรมปุ๊บเนี่ยอาจารย์จะสามารถสืบเนื่องได้ว่าที่อาจารย์ทำอย่างนี้อาจารย์ใช้ทฤษฎีอะไรเป็นต้นแบบนะคะ
หลักของผมเดิมก็เนี่ยเป็นนักนันทนาการหรือสันทนาการอะไรต่างๆนี่แหละ ใช้กิจกรรมเป็นสื่อในกระบวนการศึกษาหาความรู้ ใช้กิจกรรมเป็นสื่อในการพัฒนาตนเอง ใช้กิจกรรมเป็นสื่อในการบริหารงาน ผมเป็นนักบริหารการศึกษา พบความสำเร็จก็เพราะว่าความเป็นนักศึกษา
งานนันทนาการเนี่ยเป็นงานที่ ผมเข้ามาร่วมโดยการถือว่าการฝึกเด็กอบรมเด็กเนี่ยถ้าทำให้เขาสนุกเนี่ย เขาจะสามารถเอาอะไรที่เรา นำเอาเข้าไปให้เขาเรียนรู้เนี่ยได้ เปรียบเหมือนถ้าเราฟังวิทยุนะครับถ้าใครฟังวิทยุ FM
มันต้องเป็นวิจริงๆครับท่าน อยากขออนุญาตยืนยันสักนิดได้ไหมครับ ว่าทำได้ครับหนึ่งสองสามท่านต้องเฮ้ดังๆครับ ทำได้ ขอมือด้วยครับขอมือด้วยครับแบบนี้ครับก็ทำได้เฮ้อย่างเงี้ยครับแต่ไม่ต้องสูงมาก ทำได้ โอ้ขอบคุณครับ
ครับ ยินดีครับโรงเรียนไหนครับ วัดน้อยในโอเคครับยินดีที่รู้จักครับ
ฟ้าลิขิตครับ
จันทรีดีอยู่เย็น
ท่านจะเป็นรุ่นแรกของภาควิชา
ครับยินดีที่รู้จักครับโรงเรียน
เราจะ
วัด
ตอนนี้ปีหน้าจะเกษียณเลย และนี่คือนักศึกษา
ยืนหยัดสู้ไหวแรงใจมากมี กว่าจะเจอก็ยากนักหนา ควรรักษา ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า
ทีนี้เราจะเริ่มเลยนะคะ5 6 7 8ขวาและขวา ซ้ายและซ้ายหน้า หลังแล้วก็หน้าหน้าหน้าอีกที ขวาซ้ายซ้ายหน้า หลังแล้วก็หน้าหน้าหน้า
นะครับ แล้วพอมา content คือเนื้อหาว่าเราจะมีรายละเอียดที่เราจะบอกเขาอะไรบ้างเอาให้ชัดๆไปเลย การประเมินผลบอกได้เลยครับ อันที่หนึ่งผู้เรียนประเมินผู้สอนครับ ถ้าในมหาวิทยาลัยเรามีมค003นะครับ อาจารย์คนนี้เป็นยังไง มาสายขายผ่อนสอนห่วยป่วยยังงานแยะ แวะคุยช่วยเสมอเผลอหลับ กลับไวหรือเปล่า
ตัวเล็กครับตัวเล็กน่ารักน่ารักครับโอ้ตายตายตาย แล้วมันเหลือไหมครับ คนแรกคือผู้กล้าครับขออนุญาตมอบเลยครับ
นักเรียนต้องมาก่อนเสมอตามหลักเศรษฐศาสตร์ลูกค้าต้องมาก่อนเสมอแล้วครูค่อยๆมาทีหลังหลังจากลูกค้ามาเต็มแล้วและไม่ใช่วิถีทางของผมแต่ผมไม่ได้บอกว่าคนอื่นผิดนะครับปรัชญาใครปรัชญามัน วิถีทาง วิธีการของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนเด็กก็อาจจะชอบอย่างนั้นก็ได้ถ้ามาเร็วเด็กอาจจะนั่ง แสดงความไม่พอใจก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเราฝึกเขาเราสอนเขาเรื่องตรงต่อเวลาแล้วเราต้องทำให้เขาดูก่อน เขาก็จะเห็นความสำคัญของการตรงต่อเวลา
ตัวนันทนาการเนี่ยนะคะโดยตัวของมันเองเนี่ยมันเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับ psychology ก็คือเรื่องของคนนะคะเรื่องของจิตใจ สนใจจะทำไหมนะคะมี need ไหมมี interest ไหมมี motivation ที่จะทำมีแรงจูงใจที่จะทำเหล่านี้ไหมอยากทำไหมนะคะเสร็จแล้วไอ้ตัวนันทนาการเองมันก็ไปผูกโยงกับสังคมนะคะสังคม
ก่อนจะพูดนี่อยากเท้าความคนไทยเราเวลารู้สึกดีๆเราไม่ค่อยพูดเนาะเรามักจะเก็บไว้ในใจชื่นชมใครเราก็เก็บไว้ในใจ แต่วันนี้อยากพูดนะคะ ดีใจจังเลยที่ ได้มีโอกาสเข้ามา อบรมในวันนี้ แล้วก็ได้เจอครูดีๆ
เราสามารถให้เด็กทำกิจกรรมมันเป็นกิจกรรมน่าจะเป็นในลักษณะคุณธรรมจริยธรรมได้ด้วยเป็นในตัวนะคะคือหมายถึงว่าเชื่อใจซึ่งกันและกันซึ่งความเชื่อใจจากเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นแบบว่าเป็นความเชื่อใจในหมู่คณะที่ใหญ่ขึ้นเป็นองค์กรที่ใหญ่ขึ้นความไว้ใจในการทำงานซึ่งกันและกัน
ผลิตภัณฑ์การขายผลิตภัณฑ์ดิฉันก็ จะเอา เรื่องของดนตรีเนี่ยมาเป็นการนำเข้าสู่บทเรียน โดยดิฉันอาจจะร้องเพลงหรือให้เด็กเนี่ยร้องเพลงร่วม
กับ ถ้าเป็นศึกษาเพราะตัวเองสอนศึกษาด้วยเพราะเอิญเป็นศึกษาม.5 ค่ะ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศศึกษาทั้งหมด เราก็ให้เด็ก ทำซุ้มเกม ทั้ง8ซุ้มเพราะว่ามี8ห้อง
อาจารย์มยุรีได้กล่าวไปแล้วว่านันทนาการมันไม่ใช่เรื่องของการดีดสีตีเป่าหรือเป็นเรื่องของการตลกโปกฮาเต้นรำกันไปวันๆแต่คำว่านันทนาการนั้นมันกินความลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ มนุษย์หลายๆคนหรือครูสามารถใช้กิจกรรมต่างๆเสริมทักษะการเรียนรู้ได้